พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ลานดินเช่นเดิมนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเรามีรถบังคับคันใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้นะครับมาลองวิ่งดูนะคันนี้ชื่ออะไรนะพี่เมอร์ก
คันนี้ชื่อว่า
ชื่ออะไร เอาตัวเองเป็นคนตั้งเองนะ เอาลืมแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่ออะไรให้นึกก่อน
โกโก้หรือว่า
Nope. มั่วแล้วชื่อท็อป
ใช่
โอ้ตั้งชื่อเองยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่ไง
โอเค นี่แหละเขียนอยู่นั่นแหละ นะครับคันนี้ก็ชื่อท็อปนั่นเองนะครับพี่เมอร์เป็นคนตั้งเองนะครับเพราะว่าคันนี้ต้องข้างที่จะแรงนะครับ
นานๆยกหน้าตาตา
โอ้โหยกหน้าเลยนะยกหน้าไงนะ คันนี้ก็เคยเห็นในคลิปก่อนๆเนอะว่ามันยกหน้าได้นะแต่คันเล็กๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดในส่วนของ body ก่อนเนอะเสียบแบตก่อนหลังจากที่เราเล่นเสร็จทุกครั้งนะครับต้องถอดแบตนะอันนี้เดี๋ยวเปิดเลยเอาพี่เมอร์กดครับ ปุ๊บโอเค คันนี้แกะง่ายนะแกะง่ายกว่าทุกคันนะครับแบตเราเสียบไว้นะ เสียบเข้าไปลูกโอเคเสียบแล้วเรียบร้อยโอเค ปิดฝาปิดฝาปิดฝาให้มันเข้านี่ดิ ต้องให้มันเสียบเข้าหน้าด้วยพี่เมอร์
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแล้ว
นี่ดึงไปข้างหลัง ดึงไปข้างหลัง โอเคนี่ใส่เรียบร้อยแล้วมาเปิดไฟกัน
นี่จัง
ตรงนี้ตรงตัวเปิดหน้าเปิดไปเลย โอเคไฟติดยัง ติดแล้วติดแล้วเปิดเลย บังคับดู
รถไฟเล่นด้วยนะ
โอเคไปขับไป โอ้โหใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นใจเย็น โอ้โห เนี่ยบังคับไปสุดนู่นเลยพี่เมิร์กแล้วก็กลับมา นี่คันนี้ครับเอามาเล่นเดี่ยวๆนะพี่เมิร์ก เฟี้ยวมากเลย โอ้ไปไปบังคับไปบังคับไป นี่ครับเดี๋ยวก็มาโอ้ยโอ้ย ยกหน้า เลี้ยวก็มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดีนะที่เบรกทัน
ตรงไหม เลี้ยวก็มา
นี่เราอันนี้คือ
มา โอ้ยคันเล็กๆนะ โอ้โห หนูปล่อยมือดิอย่ากดเบรกอย่างนั้นลูกปล่อยมือเอา พอใกล้ๆแล้วก็ปล่อยมือมา
ที่พอย
ครับตอนนี้เราเปลี่ยนฝั่งแล้วไป โอ้โห นี่ครับโอ้โห นอไปแล้ว โอ้โห เล่นหนุกเลยนะคันนี้ โอ้โห นี่ โอ้โหตามไม่ทันนะกล้องตามไม่ทันนะ ขับอีก โอ้เอากลับมากลับมา
รู้นะ ป๊าป๊าครับพี่แกบอกว่าให้กระโดดไปทีนึงใช่ไหมพี่แกมันก็ตีเลย
เออหนูกดอ่ะไม่ตกใจเลย ไป เปลี่ยนที่เล่นแล้วครับนี่มาเล่นตรงนี้ดีกว่าไปพี่เมอร์กเดี๋ยวเราจะเอารถบังคับเรานะครับคันนี้นะครับ ไปลองดูหมาอยู่ตรงนู้นไป
ไม่เอา
ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆ บังคับพี่เมอร์กพี่เมอร์กพี่เมอร์กขับไปเข้าไปใกล้ๆพอแล้วก็ขับกลับมาไปเร็วๆ เร็วๆไปจัดการ เอาแล้วครับตอนนี้ภารกิจเรานะครับ ภารกิจเราคือเอาไปใกล้ๆหมานู่นหมาก็จ้องอยู่ครับไป
ไปไกล
ค่อยไปค่อยๆไป หมาหนีแล้วไหม
ไม่มาไม่ได้กลับนะ
เร็วๆเออ
มาไม่ห้ามกลับนะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ไปแล้วไปแล้วเอาแล้วครับหมาจ้องอยู่
เอ
เอาเร็วๆดิ้
ยเอาเร็ว
เร็วๆเอาไปใกล้หมาอีกเอาไปใกล้อีกเข้าไปใกล้ๆดิ
ไม่เอาแล้ว
เอาเร็วๆเข้าไปใกล้ๆเร็วๆเข้าไปใกล้ๆ เร็วๆ เร็วๆอ่ะครับภารกิจนี้ครับดูโอ้ยมีหมา3ตัวอยู่ข้างในครับ เอาแล้วครับตอนนี้ ครับเราเริ่มเข้าใกล้หมาเฮ้ยเฮ้ยพี่มกเลี้ยวเร็วเลี้ยวเร็วพี่มกเลี้ยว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 ดิเลี้ยวออกมาดิเลี้ยวมาดิเลี้ยวออกมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้ครับมีหมาออกมาตัวหนึ่งเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับ หุยหุยหุย หุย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  หุยเอาแล้วครับพี่มกเข้าไปใกล้มันอีกดิ เข้าไปใกล้มัน พี่มกเข้าไปใกล้มันอีกดิ เร็ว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 เข้าไปใกล้ๆมัน เข้าไปใกล้เร็วแล้วก็วนออกมาเร็วๆเข้าไปเร็ว เอาเร็วๆดิเข้าไปใกล้ๆหมา ไป เอาแล้วครับตอนนี้นะ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ว่าจะตามไปเดินตามไป
เร็วๆเร็วๆ เอาเร็วๆดิ
เดินตามไป
เอาสิ เอาดิเอาดิเร็วๆมีหมา4ตัวอยู่ข้างในครับเอาแล้วครับตอนนี้ เอาเร็วเร็วๆ เอาแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ เอาแล้วครับไปแล้วไปอีก
มายังอ่ะ
ไปอีก ไปอีกอีกอีก ไปอีกเร็วๆ ไปอีกเข้าไปอีก อีกขึ้นมาอีก
บ้าไม่ต้องแล้ว
เร็วๆ เร็วๆเข้าไปอีกเข้าไปอีกหน่อยเข้าไปอีกหน่อย เร็วเข้าไปอีกหน่อยเข้าไปอีกหน่อย เข้าไปหน่อยเข้าไปอีกหน่อยเร็วๆ เร็วเข้าไปอีกหน่อยเข้าไปเฮ้ยอย่ายกหน้าไปมาดิเข้าไปอีกเข้าไปอีก อีกหน่อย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 ใกล้ๆเอาละหุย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  เข้าไปอีกหน่อยดิเฮ้ย
เอาเดี๋ยวมันวิ่งหนี
เข้าไปอีกหน่อยดิ เร็วๆเข้าไปอีกหน่อยนึง
เอา
เร็วๆเข้าไปหน่อยนึง เร็วๆ เขาแบบพุ่งเข้าไปหาหมาเลย หมาเริ่มกระเจิง <laughs> หมาเริ่มกระเจิงครับ ยอมแพ้แล้วพี่เมอร์กยอมแพ้ไปแล้วนะครับเรียบร้อย ตอนนี้นะครับเราจะลังมาเล่นฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นลานกว้างนะ เอาแล้วครับ เฮ้ยไปแล้วโอ้โห โอ้โหเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า วิ่งกระจายเลยพี่น้อง โอ้ เป็นไรอะ เป็นไรอะ สัญญาไม่ถึงเหรอพี่เมอร์กรู้นี่ ลงนี้ได้ปะ
ไม่ทักที่
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวิ่งบน ทางดินนะ โหทางดินน่าวิ่งมากโหพี่เมิร์กมีกระจกด้วยระวังนะ มีกระจกด้วยนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นตรงนี้นะนี่ไงพี่เมอร์กโดด
อันตรายนะ
ramp นี่ไง ramp ธรรมชาตินะ ไป พี่เมอร์กบังคับรถจากนู้นนะวิ่งขึ้น ramp เลย นี่นะครับเราได้ ramp ธรรมชาตินะเพื่อน พร้อมไหมนี่เข้านี้นะ วิ่งเข้านี้นะ ไป
ไหน
นี่ไงตรงเนี้ย เดี๋ยวดูกระโดดไป เอาแล้วครับ แรมธรรมชาติมา ดูนะครับ ปั๊บ <laughs> โอ้ยหลุดเลย โอ้ยหลุดเลยพี่เมอร์ก โอ้โห เอามาเอามาใส่ก่อน
กดเก่งให้
โอ้
กดเหตุ
โหหลุดเลย
ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ปิดไฟพี่เมอร์กปิดไฟ ปิดไฟก่อน เพื่อนๆดูนะครับโอ้โหกระจายเลย
ป๊าครับ
ครับ โอ้ตลกหมดเลย
ใช่ไหม
ดูว่าเพื่อนๆ ถ้าไม่มีตัวนี้นะรถเรานี่แบบวงแบตกระจายไปแล้ว
แบบเนี้ยเป็นหลุดเรียบร้อย
แบตหลุดนะครับอ่ะ
วัสดุอันเนี้ย
กระโดดอันนี้เอาใหม่ไม่เป็นไรครับ เราซื้อมาเล่นกันอยู่แล้วนะอ่ะใส่ก่อน ผมบอกว่าเปิดเลยโอเคครับตอนนี้เราก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมโดดย่างพี่เมิร์ก อ่ะไปโดดไหม จัดไป ครับเดี๋ยวให้โดดขึ้นแรมขึ้นแรม
เสร็จไปก่อน
มาครับ
อย่างเสียว
ไป แล้วครับ โอ้โห โคตรเท่ เป็นไงน้องเป็นไงครับเป็นไงบ้างครับ ไม่ เอาสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงการกระโดดคันนี้สวยไหม
สนุก สวยมากครับ
สวย โดดโดด โอ้โห สุดยอดเมื่อกี้เป็นไงครับหมุนเลย
พี่กิตินะคะแบบนี้เลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะอ่ะรถมาเอารถมา
เดี๋ยว
โดนมาโดนมาโดนมา ขึ้นแรมนะครับแรมธรรมชาตินั่นเองนะครับโอ้โหไงแรมลั่นดินพร้อมยัง พร้อมไหมครับ นี่พร้อมไหมครับ นี่ครับอ่ะ1 2 3ไป
หนึ่งสอง
ป๊บโอ้โหอย่างเท่ เอาสัมภาษณ์อะไรครับผมเป็นไงบ้างครับ
เมื่อกี้สนุกมากเลยครับ
โอ้โหเป็นไงครับการกระโดดนี่สวยไหมครับ
สวยครับ
กระโดดขึ้นแบบสู้เลยนะ
ใช่ครับ
แน่นอนจริงๆครับโอ้โหรถคันนี้ไปมาโดนไหมโดนไหมโดนไหมนี่ครับรถเราไม่เป็นไรนะรถเราบอกต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากนะใช่ไหม ดูครับนี่โดดเป็น10 รอบก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่ารถเราแข็งแรงนะครับ เอาแล้วครับมาดูกันนะว่าพี่เมอร์กจะโดดขึ้นแรมได้ไหมครับแรมกว้างอยู่พี่เมอร์กมา เอาละ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ยังไงครับเป็นไงครับ นี่รถเราก็ยังอยู่ในสภาพดีเหมือนเดิมนะก็สุดยอดเลยเอาละครับได้ระยะแล้ว ได้ระยะแล้วครับตรงนี้นะโดดสวยๆนะตอนนี้ เอาแล้วครับโอเคเล็งแล้วเล็งมา ครับเอาแล้วครับ เอาแล้วอุ้ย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  หนึ่งสองสาม ปุ๊บโอ้โห ไงเรา อ๋อ สองสามกดเฮ้ยตรงโบเป็นไงเรา โอ้โหโคตรสูง อย่างเท่ นี่นะครับอันนี้เรามา test วิ่งนนทางลูกรังนะโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็นดิใจเย็นดิลูกพี่โอ้โห test ไปครับ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูกระโดดเป็นกบเลยพี่เมอร์ก เอาติดไรพี่เมอร์กไม่ติดไร นี่ครับลุยมาแล้ว ลุยมาแล้วดูดูดูลุยมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เนี่ย เนาะ โอ้ยจะเอาไปลุยครับ โอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โหกระเด็นกระเด็นพอพี่เมอร์กพอโอ้ยดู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  โอ้โหพี่เมอร์ก เป็นรู โอ้ยเป็นรูเลยพี่เมอร์ก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สนุกมากมายนะตอนนี้เราได้ที่เล่นที่ใหม่นะครับเป็นพื้นที่กว้างๆนะใกล้ลานดินของเรานั่นเองนะครับดูนี่ นะครับเดี๋ยวเราจะเอารถบังคับคันใหญ่เรามาเล่นอีกนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์
ขอไลค์ ใคร
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปจบแล้วครับ
ถึงมาสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปครับ ไปแล้วครับ